สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ คุยกับพี่เทคพี่ไก่แล้วก็พี่ออสเนี่ยนะครับเมื่อกี้นี้ดูเหมือนช่วงแรกๆที่พี่ไก่ซื้อ
ครับ
Giffarine มาแล้วอยากจะเริ่มต้นทำดูบรรยากาศในบ้านมันดูอึมครึมอึมครึมนะ อีกคนนึงก็บอกโอ้เห็นเพื่อนเคยทำยี่ห้ออื่นมา โอ้โหน่าสงสารเลยอะหมดเนื้อหมดตัวเลย เธออย่าทำเลย เอาล่ะสามีพูดมาแบบนี้แล้วพี่ไก่ เขาบอกจิ้งจกทักนี่เรายังต้องฟังนี่สามีทักบอกว่าอย่าเลยเธอพี่ไก่ตอนนั้นฟังแล้วเป็นไง
ฟังแล้วก็เฉยๆ เพราะว่าในใจ
เฉยๆเพราะในใจ
ในใจคิดว่าอยากทำอยากอยากมีรายได้เพิ่ม
เออ ครับ
ค่ะ ก็
และอารมณ์อยากทำธุรกิจจริงๆมันเกิดขึ้นมาตอนไหน
เกิดขึ้นตอนคือพี่สมัครอะ
ครับ
ปลายปีห้าสามแต่พี่ลองใช้สินค้าก่อน
ครับ ครับ
อ่ะลองใช้ดูคุณภาพสินค้าแต่คุณภาพเขาดีจริงๆ แล้วทีนี้พี่ก็เลยเริ่มทำเป็นธุรกิจเดือนมีนา
ครับ
ปีห้าสี่
ครับ
ค่ะ ก็ไปเริ่มชวนคนเริ่มเริ่มปิดสมัครเริ่ม แนะนำคนเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ขึ้นตำแหน่ง Gold Star เดือนมีนาปีห้าสี่เห็นรายได้ทีนี้เห็นรายได้ค่ะ
ครับ ครับ
เพราะปกติเนี่ยเดือนแรกเนี่ยพี่มีพี่มีปันผลสี่สิบกว่าบาท
อืม
จากการที่พี่ซื้อเอง
ครับ
แต่พอพี่ขึ้นขึ้นตำแหน่ง Gold Star ปุ๊บเนี่ย ก็มีรายได้ สี่พัน กว่าบาท
อืม
ก็โอ้โหรายได้เยอะเนาะ สี่พัน กว่าบาท แค่เราใช้เวลาว่างๆนิดๆหน่อยๆเอง
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหดีกว่าขึ้นเวรอีกนะเนี่ย ไม่เหนื่อยเท่าขึ้นเวรด้วย
ครับ ครับ
ไม่เหนื่อยเท่าการทำงานประจำด้วย
ครับ
เฮ้ยแล้วก็เราสามารถกำหนดรายได้ตัวเองด้วย
อ่า
แล้วพอเดือนถัดไปรายได้เปลี่ยนเลยค่ะ
ครับ
เปลี่ยนเป็นหมื่นกว่าบาท
อ่า
พี่เลยคิดว่าโอ้โหกิฟฟารีนรายได้ก้าวกระโดด ฉันทำงานมาตั้งสิบปีกว่าจะมีรายได้หมื่นกว่าบาท
<laughs> ครับ
แต่กิฟฟารีนทำแค่สองเดือน
ครับ
รายได้ก้าวกระโดดเป็นหมื่นกว่าบาท
อืม เราก็เลย
เลยทำให้มีพลังในการที่จะสู้ใช่ค่ะ
แรงฮึดเกิดขึ้นและมีความเชื่อมั่นในธุรกิจนี้มากขึ้นด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
เอาล่ะพี่ออสนี่เขาไปทำมาจนแตะหมื่นกว่าบาทแล้วนะผมอยากรู้นะ
ครับ
สุภาพบุรุษเนี่ยเขาบอกว่าผู้ชายมักจะใจแข็งแต่ไม่รู้ศิลปินนักดนตรีคนนี้เป็นยังไงอะไรเป็นจุดเปลี่ยนทำให้เริ่มค่อยๆผ่อนเขาเรียกว่าค่อยๆเปิดใจหันมาช่วยภรรยาทำ
อืม
Giffarine ฮะทั้งๆที่ตอนแรกกลัวเหลือเกินอะไรคือจุดที่ทำให้ไม่ได้ละต้องมาช่วยภรรยาละ
คืออย่างนี้ครับ ตอนแรกๆเนี่ยที่ผมไม่ได้มาช่วยเนี่ยมีลูก คนหนึ่งตอน
อ่า ครับ
เจ็ดเดือนกว่าๆเนี่ยเนาะ
ครับ
ก็คือ เราเลี้ยงกันเองครับ
อืม
เราเลี้ยงกันเอง
ครับ
กลางคืนผมไปทำงาน ไก่ก็ดูแลกลางคืน
ครับ
กลางวันผมก็อยู่บ้านก็ดูแลลูก ตอนนั้นยังไม่ได้เข้าโรงเรียนลูกอะนะอ่าครับ
อ่าแบ่งกันครับ
จุดเปลี่ยนก็คือตรงที่ว่า ค่าคอม
ครับ
ผมเห็นรายได้เขาเข้ามา
อืม
เดือนไหนก็ไม่รู้ที่เห็นเจ็ดพัน
ช่วงแรกๆนี่แหละ
มีมีมีช่วงอ่าช่วงแรกๆครับ
<laughs> ไม่กี่เดือนเองที่เริ่มต้น
คือก็เห็นเห็นคุณไก่เนี่ยไปช่วงเย็นๆเวลาหลังจากเลิกงานนะนะเขาก็หายไปประมาณสักชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงเขาก็กลับมาก็ไม่เห็นมีอะไรเข้ามานะ
ครับ ครับ
คือเขาคงอาจจะคิดว่าเฮ้ยกลัวผมจะว่าเขาหรือเปล่าแล้วมาตุนของเพื่อที่จะขึ้นตำแหน่งขึ้นอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ก็ไม่มีนะครับเพียงแต่ว่าเอามาใช้กับยาสีฟันมั่งยาสบู่มั่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ก็คือตอนนั้นก็ไม่มีไม่มีตรงนี้เข้ามาแต่เขาเอาสลิปคอมมิชชั่นมาให้ดู
ครับ
ตอนนั้นประมาณ เจ็ดพัน
อืม
จุดเปลี่ยนก็คือตรงนี้แหละมั้งครับตรงนี้ว่าผมก็เอาแล้วเฮ้ย
เริ่มมองเห็นรายได้
เริ่มมองเห็นครับเริ่มเริ่มเริ่มมองเห็น
นะแล้วเราก็คิดว่าเออ เราก็น่าจะจะทำอะไรช่วยครอบครัวด้วย
อืม
อ้าว พี่ออสผู้ชายกับเรื่อง
ครับ
Giffarine ท่านผู้ชมหลายคนบอกว่า Giffarine ผู้หญิงน่าจะทำได้ดีนะ และพี่ออสเองบอกว่านี่ดูศิลปินมากเนี่ย แล้วมาช่วยภรรยาทำ Giffarine เนี่ย ตอนนั้นกังวลใจไหมว่าเราเป็นผู้ชายเนี่ย เราจะไปช่วยเขายังไง เราจะไปทำยังไงกังวลไหมครับ
ตรงนั้นไม่กังวลครับก็คือ
เรามองเป็นธุรกิจ
ครับคือถนัดคนละอย่างดีกว่า
อ่า แบ่งงานกันทำยังไง
คือ
อ่ะพี่ออสทำอะไรบ้าง
ครับ คือทุกวันนี้นะทุกวันนี้เลยดีกว่าก็คือตอนแรกมันก็ไม่เยอะมากหรอกงานนะนะเพราะว่า
อ่า
<laughs> ตอนแรกเขาเขาเขาทำเองหมดเขาทำเองหมดตั้งแต่ไปหาเครือข่ายไปหาออเดอร์มาผมก็มีหน้าที่เพียงแต่ว่าไปซื้อ
อ่า ครับ
เข้าศูนย์เข้าศูนย์แล้วก็จัดส่ง
ครับ
แต่ตอนนี้มันมันหนักขึ้นนะครับ
ครับ
มันหนักขึ้นละเริ่มแต่แต่สนุกนะ
หมายถึงว่า ภรรยาเนี่ยเริ่มมอบหมายงาน
เขาเขาปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อย
คงแบบว่าให้ทำได้หลายอย่างนะนะแต่พี่ออสบอกว่าก็สนุกนะ
อ่าเขาปล่อยเขาปล่อย สนุกครับ
ฮะ
เดินผมเดินเข้าศูนย์รองเท้าพังไปคู่นึงแล้ว
ครับ
รองเท้ารองเท้าหนังนะเป็นรองเท้าแตะนะเดินเข้าเดินออกเดินออก
ครับ เดินเข้าเดินออก
นะ
แสดงว่าวันหนึ่งเข้าศูนย์บ่อยมาก
ส่งของ บ่อยครับบ่อยแล้วก็ไปส่งไกลๆด้วยบางที
ครับ อ่า
ไปส่งไกล
พี่พี่ไก่ล่ะครับ พอคุณสามีเข้ามาช่วยเขาแบ่งเบางานทางด้านไหนของพี่ไก่ไป
ก็งานทางการสั่งของ
อ่า
ส่งของ
อ่า
ปกติเนี่ยพี่เลิกงานปุ๊บตอนเย็นเนี่ยจะต้องไปซื้อของแล้วแล้วก็ไปส่งของแล้วก็ไปหาสมาชิก
ครับ ครับ
คือคือทำงานคนเดียว
อืม
ตั้งแต่รับออเดอร์ส่งของซื้อของหาเครือข่าย
ครับ
แต่ตอนเนี้ยคุณออสมาช่วยก็แบ่งเบาไปเยอะเลยค่ะเขารับออเดอร์เองส่งของเอง
อ่า อ่า
พี่ไปแค่ไปช่วยทีมงานแล้วก็ขยายงาน
ไปแนะนำ อ่า แหม ได้ทีเลยนะทีนี้
ได้ที
<laughs> ตอนแรกยังอุตส่าห์ทำคนเดียวหมด แบบพอสามีเข้ามาปั๊บเนี่ย เริ่มเลย โอ้ยเธอ งั้นอันนี้เธอเลย เธอทำ เธอทำ แล้วเป็นยังไงบ้างครับ พี่ พี่ออส พอครอบครัว สามีกับภรรยาได้มีโอกาสทำงานด้วยกัน พี่ออสมองว่ามันส่งผลดี มันทำให้ยอดธุรกิจมันเติบโตมากขึ้นยังไงฮะ
คือตั้งแต่ ตอนนั้นยังไม่ไม่ได้ขึ้นตำแหน่งพาราไดซ์
ครับ
ผมก็ไม่รู้แล้วครับว่าตำแหน่งพาราไดซ์คืออะไรตอนนั้นนะนะเขาก็มาคุยตอนนี้อยู่วีนัสอ่าเอาละวีนัสก็วีนัสผมก็ไม่รู้แล้วครับวีนัสตอนนั้นคืออะไรส่งของรับออเดอร์ส่งของอย่างเดียวเลยครับก้มหน้าก้มตาไม่รู้ว่ามันสนุกอะไปถึงคนนู้นไปส่งให้คนนี้ไปส่งให้คนนั้นแป๊บเดียวเอง
อืม ครับ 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 อืม
พี่
ฮะ
พาราไดซ์
พาราไดซ์เลย
แล้วมันมันขึ้นมาได้ยังไงผมก็ไม่เข้าใจนะฮะ
<laughs> คือดูเหมือนเรายังทำงานพื้นฐานอยู่แต่เราเองก็สามารถที่จะทำงานต่อเนื่อง
ใช่ใช่
ถามว่าขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยผมบอกได้เลยว่าใน Giffarine เนี่ย จะเริ่มต้นมาอย่างไรก็ตามแต่ขออย่างเดียวอย่าหยุด ถูกไหม ถ้าพี่ออสถามว่ามันขึ้นมาได้ยังไง ก็เป็นเพราะว่าพี่ออสทำไม่หยุด
อืม
ถูกไหมฮะ
ถูกครับถูก
เอ่อเพราะคนเราทำไม่หยุดเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่เราจะย่ำอยู่ที่เดิมฮะ มันเหมือนเราเดินไปข้างหน้า แล้วเราเดินไม่หยุด เป็นไปไม่ได้ที่เราจะยืนอยู่ในที่เดิม เพราะฉะนั้นพี่ออสทำแบบนี้มาตลอดตลอดตลอด ในที่สุดพี่ออสก็เดินทางมาถึง ถ้าพี่ออสกับพี่ไก่ยังคงทำแบบนี้ต่อ เดี๋ยวสักพักตำแหน่งก็เปลี่ยนอีกนะ เพราะงาน Giffarine เบ็ดเสร็จแล้วมันก็จะทำอยู่คล้ายๆกัน ทีนี้ผมมาถามบ้างว่าในส่วนของการดูแลทีม
อืม
เขาบอกว่างานเครือข่าย ส่วนสำคัญเลยเราต้องสร้างทีมด้วย เราเก่งกันสองคนอยู่กันสองคนสามีภรรยาก็ลำบาก แล้วพี่ไก่มีวิธีการดูแลทีมงานยังไงบ้าง บริหารทีมงานยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ดู ดูแล ดูแลทีมงานอย่างต่อเนื่องเลย มีข่าวสารอะไรก็ ก็โทรส่ง ส่งหากัน แล้วก็ชวนทีมงานเข้ามาเรียนรู้
ครับ ครับ
การ การที่เขาเข้ามาเรียนรู้เนี่ยสำคัญมากเลยค่ะ
อืม
Giffarine ไม่ต้องการคนเก่ง ไม่ต้องการคนพูดเก่ง
ครับ
แต่ต้องการคนที่มาเรียนรู้เรียนรู้แล้วสามารถไปทำได้
ครับ ครับ
แต่ช่วงแรกเนี่ยก็คือเราต้องไปช่วยเขาก่อน
อืม
ไป ไปทำให้เขาดูก่อน
ครับ
แล้วทีนี้ก็ดูเขาทำ
ครับ
จนเขาทำเป็นและเก่งถึงจะปล่อย
อืม
ค่ะ
นั่นก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ว่าคลุกคลีกันกับทีมงานอย่าง อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว
ค่ะ
พี่ไก่คิดว่าอะไรเป็นปัจจัยสำคัญหรือเป็นเคล็ดลับที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยนะฮะมานั่งอยู่ในตำแหน่ง Paradise ได้ เคล็ดลับการทำงานของทั้งสองท่านอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงที่ Giffarine ต้องมีความสม่ำเสมอค่ะ อย่างอาจารย์เคยพูด
ครับ ครับ
ก็คือพี่ พี่ลองด้วยตัวเองเนาะ ถ้าเมื่อไหร่ตอนที่พี่ทำแรกๆอ่ะ
ครับ
เมื่อไหร่ที่ ที่ไม่สม่ำเสมอเนี่ย ความที่ว่าจะ จะก้าวกระโดดขึ้นมาเนี่ย มันจะตกลงไป
ครับ
แต่พอเราทำสม่ำเสมอนะ เราทำต่อเนื่อง ทำสม่ำเสมอ ฝึกทีมงานต่อเนื่อง ทุกอย่างทำต่อเนื่อง
ครับ
วางแผนงานต่อเนื่อง ออกภาคสนามต่อเนื่อง
ครับ
ชวนคนต่อเนื่อง พาคนเข้าศูนย์เรียนรู้ต่อเนื่อง
ครับ
เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยสำคัญที่สุดเลย
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง การดูแลทีมงานเนี่ย เคล็ดลับสำคัญเลยค่ะ
ครับ
ต้องเข้าใจแต่ละคน
ครับ อืม
คือแต่ละคน คือ คือมนุษย์ทุกคนมีความต้องการไม่เหมือนกัน พื้นฐานไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
เพราะนั้นเราต้องเข้าใจ แล้วก็ดูแลแต่ละคนที่ความต้องการของเขาอะ ต้องถูกดึงออกมา แล้วก็ดูแลแต่ละ
ครับ
แต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เป็นเคล็ดลับที่เราใช้มาโดยตลอดนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับในวันนี้เนี่ยทั้งสองท่านได้เล่าถึงเคล็ดลับง่ายๆพี่ออสเองก็บอกว่าโอ๊ยถ้าเราได้มีโอกาสดูแลนะงานพวกนี้จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามอย่าไปคิดเพราะว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่
การดูแลลูกค้าการรับออเดอร์นั่นถือว่าเป็น service หรือการบริการส่วนพี่ไก่เองก็ต้องบอกว่าก็ต้องไม่ลืมในการสร้างทีมงานให้เขาเก่งและเติบโตด้วยเราต้องดูแลคนแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับเรากำลังคุยกับ downline ของเราแบบไหนเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องความสำเร็จบ้างนะครับว่าตั้งแต่ตัดสินใจทำมาเมื่อกี้นี้บอกว่าแบตเตอรี่รถยนต์หนึ่งลูกเนี่ยเรายังเครียดเลยว่าเราจะเอาสตังค์ที่ไหนไปเปลี่ยนเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่จำได้ไม่ลืมแต่มาวันนี้พอทั้งสองท่านเป็นนักธุรกิจกิฟฟารีนแล้วชีวิตของทั้งสองท่านดีขึ้นและยิ้มได้อย่างไรช่วงหน้ากลับมาคุยกันครับ
คุณผู้บริหารของบริษัท Giffarine และก็คุณหมอนลินีไพบูลย์ทำให้คุณภาพชีวิตของครอบครัวของพี่
ครับ
เล็กๆ
ดีขึ้น คุณภาพชีวิตของหลายๆครอบครัวที่ทำธุรกิจ
<laughs>
Giffarine ก็ต้องดีขึ้นเพราะธุรกิจ Giffarine เป็นบริษัทบริษัทที่มีคุณธรรม
ครับ
เป็นจุดหนึ่งที่พี่ตัดสินใจเข้ามาทำเพราะพี่ได้มาศึกษาแล้วว่า Giffarine เป็นบริษัทที่มีคุณธรรมไม่เคยกินแรงเราแม้แต่บาทเดียว
ครับ